Nyt tehdään ensi viikolla arkiruuat kerralla.
Kokataan yhdessä sunnuntaina ja kaikki alle kahdessa tunnissa.
Vähemmän sotkua, enemmän aikaa teille.
Reseptit ja kauppalista löytyy etukäteen Ylen verkkosivuilta.
Nähdään ensi sunnuntaina.
Ahti oli toinen perhettä liitossa. Avovaimo ja kahdeksanvuotias tytär.
Ahti on ottanut ison lainan. Se olisi jotenkin Evelina hyvää, että äiti ja asunto. Ja jos mä suostuisin, niin sä ehdotat, että me asuttais hänen kanssaan.
Te muutatte meille.
Jo vuosikymmenien ajan Yhteisvastuukeräys on kannustanut suomalaisia pitämään huolta toinen toisistaan, erityisesti kaikkein heikoimmassa asemassa olevista.
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งพี่น้อง หิมะลงมื้อเช้านี่ สิได้กวาดอีกแล้วพี่น้อง <coughs> รถไถบ่มาเนาะ แล้วก็สิย่างไปตลาดพี่น้อง พาไปตลาด นี่พี่น้อง อันนี้มันลงใหม่ๆพี่น้องประมาณ เซนบ่พี่น้องเบิ่ง <coughs> พี่น้องเอ้ย มาเล่นหิมะนำกันเด้อจ้า นี่เป็นคลองวันนี้พ่อใหญ่แล้วเฮ็ดเป็นคลองให้ย่างเนาะ คลองให้ย่างพี่น้อง มาเด้อจ้าผู้ใดหนาวผู้ใดร้อนมาเล่นนำกันหิมะ เล่นหิมะนำกัน บางคนไถหิมะพี่น้อง ไถหิมะออกจากทางรถ อันนี้ก็มองรถใหญ่จอดออกบ่ได้คันต้องไถออกพี่น้อง ม้อย รถไถส่วนตัว <laughs> ไถหิมะออกจากทางรถ <laughs> มันก็คือว่า โอ้โห <coughs> สั่นเพิ่งเด้อพี่น้องหนาว <coughs> ไล่ตาตัวละ <laughs> รถออกบ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปตักหิมะออกจากทางรถ นี่พี่น้อง รถสิออกได้บ่ มันลงวันเขาเดียวพี่น้องเลย <coughs> ตันหนทางรถหมดเลย รถเพิ่นมาไถแล้วพี่น้อง <coughs> รถเจดมาเกตแล้ว รถเพิ่นมาเกตได้แล้วพี่น้อง <coughs> ที่ละพี่น้องเวลามันลงก็มีรถมาเกตออกเนาะ <coughs> ดิสิไปตลาดจ้ะพี่น้อง